โอเคเข้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของวีริน Inspires เวทีข่าวของคุณทาง เฟสบุ๊ค และ YouTube Channel สถานีรักโลก กับปอดรวีรินทิรานาทองบอดจรัสและทีมงาน ออกอากาศจากอาคารที่ทำการสถานีรักโลกของเราเลยนะคะ วันนี้ในพื้นที่เปิดให้ผู้ชมมีส่วนร่วมเต็มที่กับทุกข่าวที่ปอรายงานเลยค่ะ สัญญาณภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้าง น้องโอมเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ช่วยเร่งเสียงช่วยพี่ปอด้วย เพราะว่าโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ PM สองจุดห้า ด้วยต้องระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษ เสียงปออาจจะแหบแห้งไปบ้างก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมค่ะ แต่อย่างไรก็ตามใจเกินร้อยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเกาะติดสถานการณ์ข่าวที่น่าสนใจทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกด้วยวันนี้พาดหัวข่าวไว้เป็นประเด็นเรื่องของการเมืองค่ะ แน่นอนเราติดตามทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมสุขภาพ สิ่งแวดล้อมทุกข่าวในโลกใบนี้ เราจะมาอัปเดตให้ผู้ชมได้รับทราบ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ตกข่าวอย่างแน่นอนนะคะ และประเด็นการเมืองที่ร้อนแรงมากๆก็คือภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติ แปดต่อหนึ่ง ว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ในวันสมัครรับเลือกตั้ง แต่ไม่พ้นสมาชิกภาพสส เนื่องจากบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน ไม่ได้ประกอบกิจการหรือมีรายได้จากการกิจการหนังสือพิมพ์ หรือสื่อมวลชนใดๆนะคะ บรรยากาศตั้งแต่เมื่อวานนี้เราติดตามข้อมูลข่าวสารจนกระทั่งวันนี้เนี่ยคุณพิธาได้เดินทางเข้ารัฐสภาวันแรกนะก็มีแฟนคลับรอต้อนรับมากมายดังนั้น วันนี้เดี๋ยวเราจะเล่าสู่กันฟังว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร แล้วก็คุณพิธาเองเปิดใจกับผู้สื่อข่าวแบบไหนบ้างนะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาแบบนี้ ซึ่งก็ถือได้ว่ากองเชียร์ก็ต้องดีใจนะเป็นธรรมดาปกติอยู่แล้ว แต่สถานการณ์การเมืองนับจากนี้จะเป็นอย่างไรต้องจับตากันเป็นพิเศษ เพราะว่าเรื่องของการทำงานของพรรคก้าวไกล บทบาทของพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้ ก็มีประเด็นข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมายทีเดียวนะคะ ในเรื่องของความเหมาะสมต่างๆ แต่ว่าแกนนำของพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะหรือว่าคุณพิธาเองรวมทั้งแกนนำอื่นๆ ก็จะออกมาชี้แจงเป็นครั้งๆไปนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามการให้สัมภาษณ์โดยรวมครั้งนี้ในวันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า มกราคมของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวจะทยอยเล่าสู่กันฟังขณะเดียวกันข่าวการเมืองก็ต้องตามให้ครอบคลุมทุกพรรคการเมืองเราก็จะทยอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปด้วยความเป็นกลางตรงนี้แน่นอนนะคะและเงิน Digitalwallet หนึ่งหมื่น บาทที่รออยู่ว่าเดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับหรือไม่อย่างไรกับผู้ที่มีคุณสมบัติถูกต้องตามหลักเกณฑ์ อย่างไรก็ตามเรื่องของพรบการกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทก็ยังอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนอยู่นะคะภายใต้การนำของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องข่าวการเมือง แล้วก็มีเรื่องข่าวเศรษฐกิจเป็นข่าวที่เรียกได้ว่าต้องติดตามเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจหมายถึงเงินในกระเป๋าเราเลยนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลจากนักวิชาการโดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยค่ะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็พูดถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะมีการ วิเคราะห์แล้วก็พูดถึงความกังวลใจจากตัวเลขอัตราเติบโตเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โตแค่ร้อยละ หนึ่งจุดแปด ก็ถือว่าต่ำเกินคาดนะคะ ทั้งที่ตัวเลขหลายสำนักมองว่าเศรษฐกิจน่าจะต้องโตเกินร้อยละ สองจุดห้า ขึ้นไป ก็เลยเป็นที่จับตามองว่าในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากไม่มีนโยบายการคลังและมาตรการด้านการเงินเพื่อเสริมโอกาสเห็นตัวเลขเศรษฐกิจต่ำกว่าร้อยละสามเป็นไปได้สูงค่ะดังนั้นเนี่ยอาจจะได้เห็นตัวเลขที่ต่ำกว่าร้อยละสามนะคะความคาดหวังที่จะสูงกว่า สองจุดห้า เนี่ยของปีที่แล้วทำไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าโตแค่ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นเองดังนั้นเรื่องของเศรษฐกิจก็ต้องตาม ในขณะเดียวกันค่ะอาจารย์ธนวัฒน์นะคะท่านก็ได้แนะนำเด็กรุ่นใหม่ให้มอง สิบ อาชีพเด่น ธุรกิจอะไรมาแรงในปีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยกันแน่นอนในเวทีข่าวของเรานะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเกาะติดไว้ค่ะแล้วก็อย่าลืมแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่ คนที่คุณรักให้รู้ว่า สิบ ธุรกิจเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรบ้างเดี๋ยวทยอยเล่าสู่กันฟังนะคะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของระวังสามโรคด้วยกันที่จะระบาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโรคอะไรบ้างแล้วต้องระวังอย่างไรเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนค่ะ ขณะเดียวกันค่ะราคาทองคำราคาน้ำมันแล้วก็คอลัมน์หอมความดีรวมทั้งบอลลูนข่าวก็ยังคงมาเต็มที่เหมือนเดิมนะคะทั้งหมดนี้ติดตามในวีรินอินสปายเวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอบพระคุณตราแม่ครัวองค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เราก้าวทันโลกทันเหตุการณ์ทุกข่าวที่รายงานทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกเลยนะคะขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันค่ะและขอขอบพระคุณ Waste by Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery โดยดรอิทธิกรศรีจันบานท่านประธานบริหารของบริษัทสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิจำกัดและบริษัท Waste by Delivery จำกัดด้วยนะคะเรา รักโลกรักสิ่งแวดล้อมคัดแยกขยะให้ถูกต้องแล้วมีรถรับซื้อขยะถึงบ้านเพียงแค่ติดต่อที่ Waste by Delivery ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจปอและน้องทีมงานหลังกล้องทุกคนนะคะกดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะตอนนี้เราจะเริ่มกันเลยนะคะกับคอลัมน์หลักเป็นประจำอยากเล่าข่าวนี้ยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติ แปดต่อหนึ่ง ตัดสินว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นผู้ที่ถือหุ้น ไอ ที วี ในวันสมัครรับเลือกตั้งแต่ไม่พ้นสมาชิกภาพการเป็นสสเนื่องจากบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนไม่ได้ประกอบกิจการหรือมีรายได้จากกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆติดตามรายละเอียดในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าการถือหุ้นเพียงหุ้นเดียวย่อมเป็นการถือหุ้นตามความหมายในรัฐธรรมนูญแล้วแม้ผู้ถือหุ้นจะไม่มีอำนาจบริหารหรือครอบงำกิจการก็ตามและเห็นว่านายพิธาเป็นผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ตั้งแต่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อพิจารณาจากข้อพิรุธหลายประการยังฟังไม่ได้ว่าผู้ถูกร้องทำสัญญาโอนหุ้นดังกล่าวจริงอย่างไรก็ตามศาลเห็นว่า ไอ ที วี ไม่มีคลื่นความถี่ไม่มีรายได้จากการทำสื่อและยังไม่มีแผนจะกลับมาทำสื่อณวันที่ผู้ถูกร้องสมัครรับเลือกตั้งสสบริษัท ไอ ที วี ไม่ได้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆการถือหุ้น ไอ ที วี ของผู้ถูกร้องจึงไม่ทำให้มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งสมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม สมาชิกภาพของสสของผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญระบุอีกตอนหนึ่งนะคะว่าสำหรับตุลาการเสียงข้างน้อยหนึ่งคนที่เห็นว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาสิ้นสุดลงคือนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ว่าที่ประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่เตือนให้ความเห็นผ่านสื่อไม่เหมาะสมชี้นำกดดันศาลก่อนศาลเริ่มต้นอ่านคำวินิจฉัยนายวรวิทย์กังสสิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญกล่าวชี้แจงให้คู่กรณีทราบในสองประเด็นคือคดีนี้ผู้ถูกร้องขอขยายระยะเวลายื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาสองครั้งครั้งละสามสิบวันรวมหกสิบวันซึ่งศาลอนุญาตความจริงแล้วคดีนี้ควรเสร็จก่อนหกสิบวันที่แล้วอันนี้ทำความเข้าใจทั่วกันไม่ใช่ศาลล่าช้า ศาลขอแจ้งให้คู่กรณีทราบว่าการไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีในสื่อต่างๆนั้นถือว่าเป็นการไม่สมควรและไม่เหมาะสมเพราะการแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะบวกลบเกี่ยวกับคดีก่อนศาลวินิจฉัยอาจจะเป็นการชี้นำเป็นการกดดันศาลเพราะฉะนั้นการกระทำอย่างนี้ถือว่าไม่เหมาะสมขอเตือนไว้ด้วย หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้มีการให้รายละเอียดว่าคดีนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นผู้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบกับมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่จากกรณีถือหุ้น ไอ ที วี จำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆอยู่ในวันสมัครรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลในขณะนั้นมีความพยายามจะเสนอชื่อนายพิธาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลให้สสและสวโหวตอีกครั้งหลังจากได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำตามรัฐธรรมนูญในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบแรกเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เสียงส่วนใหญ่ของรัฐสภาตีความว่าทำไม่ได้เพราะถือเป็นญัตติซ้ำตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด ในเมื่อชื่อของนายพิธาถูกโหวตคว่ำไปแล้วจึงไม่สามารถเสนอชื่อเดิมให้สมาชิกรัฐสภาโหวตซ้ำเป็นรอบที่สองได้ แกนนำพรรคก้าวไกลเชื่อว่ามีความพยายามฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี ให้กลับมาเป็นสื่อมวลชนเพื่อสกัดกั้นการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล นั่นก็เป็นการไล่เรียงเรื่องราว จนกระทั่งศาลได้มีมติ แปดต่อหนึ่ง ตัดสินดังที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ หลังจากที่คุณพิธาได้รอดพ้นจากการร้องใน คดีนี้นะคะ วันนี้ค่ะก็เดินทางเข้าไปยังที่ประชุม เข้าไปที่รัฐสภานะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีคุณพิธาเดินทางไปถึงรัฐสภาก็มีแฟนคลับไปรอรับเลยนะคะเห็นบอกว่าแฟนคลับบางคนมาจากต่างจังหวัดมาตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะเพื่อไปรอต้อนรับคุณพิธานะคะก็ตะโกนให้กำลังใจกันนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างบรรยากาศสีสันอย่างมากในการเข้าสภาวันแรกของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วเจ้าตัวก็บอกว่าเสียดายโอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองแต่ก็ไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งขึ้นอยู่กับสมาชิกพรรคตัดสินใจในการประชุมใหญ่เดือนเมษายนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะนั่นคือความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่ถ้าเป็นความเคลื่อนไหวในภาคส่วนของฝากฝั่ง เงิน Digitalwallet หนึ่งหมื่น บาทนำโดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเราคงต้องติดตามดูกันต่อไปว่าจะขับเคลื่อนอย่างไรขณะที่พรรคการเมืองต่างๆนะคะ มีรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างๆเราก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็จะทยอยเล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมได้ทราบในประเด็นสำคัญเท่านั้นในแต่ละหนึ่งวันนะคะดังนั้นจะคัดเลือกเฉพาะข่าวเด่นๆมาให้ท่านผู้ชมสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปสำหรับข่าวการเมืองว่ากันไปตอนนี้ไปดูเรื่องของเศรษฐกิจท่านผู้ชมค่ะล่าสุดเลยค่ะทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้แถลงข่าวพูดถึงตัวเลขการเติบโตของเศรษฐกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่ำกว่าที่คาดไว้เป็นอย่างไรติดตามในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจปอและน้องทีมงานนะคะกดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมกดหน่อยนะคะกดแชร์เพิ่มยอด YouTube ให้ด้วยค่ะตอนนี้แฟนคลับน่ารักอยู่แล้วช่วยขอแรงหน่อยค่ะ ช่วยปอด้วยนะคะขอแรงด้วยนะคะ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านอันนี้ไม่ได้สั่งนะแต่ขอร้องนะคะโอ้โหแฟนคลับเราน่ารักอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ให้กำลังใจกันหน่อยนะคะตอนนี้ YouTube เดี๋ยวเริ่มนิ่งแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่วยด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมส่งความคิดเห็นที่ใต้ไลฟ์นี้ด้วยค่ะ รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้พูดถึงตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจของปี หกหก ค่ะที่กระทรวงการคลังแถลงออกมาเติบโตเพียงร้อยละ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ ถือว่าเป็นอัตราที่ต่ำกว่าที่คาดการไว้มากและเป็นเรื่องที่น่ากังวล ประเมินเศรษฐกิจในปี หกเจ็ด ต่อไปว่าจะต้องโตกว่าร้อยละสามหรือไม่เนี่ยนะคะก็ยังบอกไม่ได้ถ้ายังไม่มีนโยบายมากระตุ้นเศรษฐกิจอาจารย์ธนวัฒน์พูดแบบนั้นนะคะแต่ที่น่าสนใจที่ปออยากเล่าเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยกล่าวไปแล้วล่ะนะคะเมื่อสักครู่แต่ที่อยากเล่าก็คือสิบธุรกิจเด่น สิบธุรกิจเด่นในปีนี้ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด มีอาชีพอะไรบ้างธุรกิจอะไรบ้างที่มาแรงแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะพวกเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างกับสิบธุรกิจเด่นของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยออกมาแบบนี้ค่ะ ขณะนี้อาชีพในฝัน ที่เด็กไทยมีความต้องการที่จะเป็นอยู่เชื่อไหมคะ หนึ่ง การเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นติวเตอร์ค่ะ สอง ประกอบธุรกิจส่วนตัว สาม หมอแพทย์พยาบาล สี่ อินฟลูเอนเซอร์ ห้า สตรีมเมอร์ ยูทูบเบอร์ เอาขออภัย อันดับสี่เนี่ย อินฟลูเอนเซอร์ สตรีมเมอร์ แล้วก็ยูทูบเบอร์ค่ะ ห้า เป็นนักออกแบบกราฟิกคอมพิวเตอร์นะคะ หก ทนายความ เจ็ด งานด้านต่างประเทศ แปด ศิลปินและนักตัดต่อ เก้า นักบิน แล้วก็แอร์โฮสเตส และ สิบ ข้าราชการ อย่างเช่น ทหารตำรวจ หรือว่าข้าราชการทั่วไปเป็นต้น อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งอาชีพเด่นแล้วก็อาชีพในฝันของคนรุ่นใหม่ ยังมีความต้องการอีกมากเลยค่ะ อยากจะให้ภาครัฐเข้ามามีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการศึกษาของเด็กไทยให้เท่าเทียมกับการแข่งขันกับต่างประเทศด้วย โดยเฉพาะการปรับปรุง แล้วก็พัฒนาระบบการเรียนการสอนของไทยให้ทัดเทียมนานาประเทศนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยและสิ่งหนึ่งที่มีความเป็นห่วงของเด็กรุ่นใหม่ โดยเฉพาะพฤติกรรมการออมเงินและการใช้จ่าย เด็กรุ่นใหม่เนี่ยกว่า สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีการออมเงินนะคะ แต่ว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทั้งการออมเงินและก็การลงทุนด้วย โดยจะเป็นการขอเงินจากผู้ปกครอง ยืมเงินจากเพื่อนหรือว่าคนรู้จัก ได้จากการทำงานพิเศษ กู้ยืมเงินในระบบหรือนอกระบบ ขายสินทรัพย์ส่วนตัว ดังนั้นสิ่งต้องการให้รัฐบาลสนับสนุนก็คือเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา แล้วก็ให้นักศึกษามีงานทำระหว่างเรียน มีการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากให้สูงขึ้น เพื่อเป็นแรงกระตุ้นด้วยนะคะ อ่ะ จากเรื่องเศรษฐกิจเราไปต่อกันเลยกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ปีนี้ระวังให้ดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ สุขภาพเราต้องให้ความสำคัญสูงสุด เพราะว่าจะมีอยู่ สาม โรคที่น่าจะระบาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรบ้างติดตามในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ โควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นโรคที่ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากว่ามีการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องนะคะ แน่นอนเราก็ต้องระมัดระวังกันต่อไป เป็นหนึ่งในสามโรคที่ต้องระวัง อีกโรคหนึ่งก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ และ โรคไข้เลือดออกค่ะ ย้ำอีกครั้ง โควิด สิบเก้า โรคไข้หวัดใหญ่ แล้วก็โรคไข้เลือดออกนะคะ จะเป็นโรคที่จะต้องมีการระบาดอย่างแน่นอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากน้อยแค่ไหนก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วย ตามข้อมูลสถิติตัวเลขที่มีการเปิดเผยออกมาจากทาง ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยเฉพาะนายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบสองจังหวัดสงขลาท่านบอกเลยนะคะว่าในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะนี้ก็มีการระบาดของโรคไอกรนด้วยแหละนะคะผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กซึ่งเด็กที่ป่วยไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคไอกรนหรือว่ารับแล้วแต่ว่ายังไม่ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดอาการของโรคไอกรนในเด็กอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ผู้ปกครองต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วก็รวมถึงเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังโรคโควิด สิบเก้า โรคไข้หวัดใหญ่แล้วก็โรคไอกรนโรคไข้เลือดออกแบบนี้เป็นต้นสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโรคที่เป็นไวรัสนะคะแล้วก็รวมถึงช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาฝากกันค่ะย้ำกันอีกครั้งสำหรับสถิติตัวเลขผู้ป่วย ตอนนี้เนี่ยในกลุ่ม หกศูนย์แปด ซึ่งเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตไตวายเรื้อรังโรคอ้วนมะเร็งแล้วก็หญิงตั้งครรภ์ด้วยต้องรับวัคซีนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็ถ้าหากว่าไปในสถานที่ที่เสี่ยงก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆด้วยปีที่ผ่านมาพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนะคะ หกแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปด รายเสียชีวิต แปดร้อยสี่สิบแปด รายค่ะจึงมีการคาดการณ์กันว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะพบผู้ป่วยประมาณ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบ ราย นี่คือการคาดการณ์นะคะ ส่วนโรคไข้หวัดใหญ่ แล้วก็โรคไข้เลือดออก ก็เป็นโรคที่ต้องระมัดระวังเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรคไข้เลือดออกพบผู้ป่วย หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าสิบเจ็ด รายเลยค่ะ นะคะ ดังนั้นนี่คือสถิติตัวเลขที่ทำให้เราเห็นว่าประมาทไม่ได้กับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ท่านผู้ชมคะ ทีมงานเราต้องอ้อนวอนนะคะท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะดูไปแล้วก็แชร์ออกไปด้วยนะคะช่วยด้วยนะคะเพื่อสร้างเครือข่ายครอบครัวข่าวของเรานะคะให้กว้างขวางออกไปแล้วก็แบ่งปันข้อมูลสู่เพื่อนร่วมสังคมด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราไปดูราคาทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันกันด้วยค่ะ ราคาทองคำแท่งวันนี้รับซื้อบาทละ สามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาทขายออกบาทละ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสองบาทเก้าสิบหกสตางค์ขายออกบาทละ สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตรแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด สามสิบห้าบาทแปดสตางค์ต่อลิตรแล้วก็มีเบนซิน สี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ต่อลิตรค่ะ ส่วนคอลัมน์ส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่เราไปติดตามกันเลยในหอมความดี วันนี้เป็นหอมความดีของใครไปดูกันเลยค่ะ ขอชื่นชมคุณนฤเทพเพชรสวัสดิ์นักศึกษาสำนักวิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นพลเมืองดีพบโทรศัพท์มือถือของผู้อื่นตกหล่นอยู่บริเวณหน้าทางออกหอพักจึงเก็บไปส่งประกาศหาเจ้าของนะคะ น่ารักมากๆทำความดีชื่นใจแบบนี้เราต้องแสดงความยกย่องชื่นชมอย่างยิ่งค่ะคุณคือหอมความดีของเราค่ะปิดท้ายกันที่คอลัมน์ข่าวดูแล้วยิ้มในบอลลูนข่าว วันนี้เป็นคิวของน้องนกค่ะ มาแล้วน้องนกแก้วน่ารักมากเลยโอ้โห วันนี้เธอมาทำอะไรคะน้องนกแก้ว นกนกแก้วทำอะไรคะท่านผู้ชมคะ เล่นอะไรอ่ะพี่เอิงน้องเอิงคะทีมงานน้องนกเล่นอะไรคะ อ๋อเป็นเล่นเกมเฉยๆนี่แหละนะเกมของนกว่างั้นอืม น่ารักน่าเอ็นดูไม่ได้เจอกันนานนะคะน้องนกเนี่ยนะคะน้องหมาน้องแมวมาบ่อยนะคะเห็นนกสีสันสดใสแบบนี้แล้วอยากเลี้ยงนกมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่กล้าเลี้ยงกลัวเขาตายอีกอย่างเขาต้องบินก็เลยไม่กล้าขังเขา แต่ก็เห็นบอกว่ามีนกหลายหลายหลายประเภทเหมือนกันที่เขาต้องอยู่ในกรงหรือว่าเขาต้องรอให้เจ้าของเลี้ยงก็มีนะคะเดี๋ยวว่างๆต้องไปศึกษาหาข้อมูล ดูแล้วมีความสุขค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วส่วนใครเลี้ยงนกบ้างก็อย่าลืมแชร์มาบอกด้วยนะ แต่บางคนก็บอกโอ้ไม่น้องนกเลยแต่น้องแมวน้องแมวน้องนกน้องหมาได้หมดเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์ก็จะทำให้คุณ มีเพื่อนแล้วก็อารมณ์ดีแต่ต้องระวังเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้มีใครทักทายกันมาบ้างเอ่ยเราไปดูกัน คุณชนะคุณเจเจนะคะก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่ปอและทีมงานภาพเสียงชัดเจนดูแลสุขภาพด้วยนะครับเช่นเดียวกันค่ะ คุณซุปเปอร์เจมบอกว่าสวัสดีครับดรปอและทีมงานสถานีรักโลกทุกคนขอบคุณแฟนข่าวที่เหนียวแน่นน่ารักของปอน่ารักมากๆเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆเลยนะคะทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารที่สำคัญและน่าสนใจขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอบพระคุณ Waste by Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery ค่ะพรุ่งนี้กลับมาติดตามประเด็นข่าวสำคัญทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกกันใหม่ในวีริน Inspire เวทีข่าวของคุณสวัสดีค่ะ